ท่านอ้นนำคณะเยือนสวนนงนุชพัทยา เป็นการส่วนตัว ขณะประชาชนแห่ขอถ่ายภาพเป็นที่ระลึก ท่านอ้น วัชรเรศ วิวัชรวงศ์ กลับมาประเทศไทยต่อเนื่องเป็นวันที่ห้าแล้ว และยังคงเดินสายปฏิบัติภารกิจส่วนตัว โดยในวันนี้ใช้เวลาเกือบทั้งวัน นำพาคณะเดินชมสวนนงนุชพัทยา โดยมีคุณโต้ง กัมพลตันสัจจา ประธานสวนนงนุชพัทยา ให้การต้อนรับและนำเข้าชมสวน ตั้งแต่การแสดงโชว์ในโรงละคร การแสดงช้างแสนรู้ จากนั้นขึ้นรถรางรอบสวนนงนุชพัทยา ชมสวนซึ่งมีเนื้อที่มากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่ ทั้งพืชพันธุ์ต่างๆ รวมถึงรูปปั้นไดโนเสาร์และรูปปั้นสัตว์ต่างๆที่ทางสวนนงนุชจัดแสดงไว้ ทั้งนี้ดูท่านอ้นจะให้ความสนใจกับพิพิธภัณฑ์หัวโขน การปักสดึงไทยหุ่นกระบอก และพิพิธภัณฑ์พระเป็นพิเศษ เพราะมองแล้วเป็นสิ่งที่ควรเรียนรู้ นอกจากนี้ท่านอ้นยังได้นั่งรถขึ้นไปบนเขาบันไดกริดเพื่อปลูกต้นสาละอินเดีย โดยพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ และรักษาพันธุ์ไม้ของสวนนงนุชพัทยา อย่างไรก็ตาม ระหว่างเดินชมสวนนงนุชพัทยา มีประชาชนจำนวนมากมาขอถ่ายรูปกับท่านอ้น และบอกว่าโชคดีมากที่ได้เจอท่านอ้นในวันนี้ News ยี่สิบสี่ ราชทิพย์ศรีรายงาน